แล้วก็รับข้อมูลมวยจากคุณก่อปไทยล่าทางไลน์นะครับ แอท เค อาร์ โอ บี สี่ สี่ แอดไลน์ไปเลย แล้วก็ต้องขอบคุณทางเวทีมวยราชดำเนินด้วยนะครับ นำโดยคุณจิตเชี่ยวสกุลครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ทีมงานของเรานี่ไปเก็บภาพบรรยากาศอ่ะมาโอ้โหเปิดมายกสาม ใส่กันเลยครับอ่ะวงใน อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแลกกันเลยครับ หยกขาวกับหลอดเพชร ดูว่ามีโอกาสไม่ครบกำหนดยกด้วยครับแบบนี้ เปิดมานี่แกไม่คุยไม่ถามประวัติกันนิดนึงนะแกใส่เลยครับ หยกขาวนี่คนจากจังหวัดเลยนะครับสิบเจ็ดปีครับส่วนหลอดเพชรนี่ยี่สิบสามปีจากสตูลโอ้โหโดนมาโดนไป ชุดใหญ่เลยนะครับ โดนเยอะเหมือนกันครับทางด้านหลอดเพชรสิงห์ป้อมปราบ คู่นี้ในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับมาทำท่า เหมือนแหยงอาวุธนะครับหลอดเพชรในฝั่งมุมน้ำเงิน ชกมวยจะ ออกอาการไม่ได้โอ้โหโอ้โหซ้ายครับป้า ความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่ครับหลอดเพชร ที่มุมมาเยอะเหมือนกันครับ ทีมงานสิงห์ป้อมปราบ เดินหน้าเข้าหาอย่างเดียวมาแต่ดูครับพอโดนอาวุธแล้วก็มีอาการมีอาการครับโดนหมัดก็มา โดนหมัดก็ออกอาการไม่ดีโดนช่วงล่างก็สะดุ้ง ตอนนี้ โดนตรงไหนก็ออกอาการครับแต่วงในเป็นไงล็อกได้ตีได้ไหมยกมายกมาตีเอาละเอาละวงในวงในมีดีเหมือนกันครับ อือหือเอาละครับคู่นี้ไม่แน่แล้วครับทำท่า เจียนไปเจียนอยู่แต่พอเข้าในแล้วหยกขาว เหมือนออกอาการกลัวเข่าเอาแต่ว่าวงนอกอีกแล้วอีกแล้วเอาวงในมาตีตีไหมตี เอาวงในล็อกได้ยัดเข้าไป อ่าแต่ว่า คือดูทรงไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับหลอดเพชร โอ้โหคู่นี้เกิดอะไรขึ้นครับอือหือแทงคนละที เอาขาขาซ้ายขาซ้ายครับ ทำท่าเหมือนเหมือนขาจะหักครับทางด้านหลอดเพชร โดนเข้ามามาโดนแล้วเอ้า คือทรงมวยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับหลอดเพชร โอ้โหคู่นี้ อ่า เอาเอาวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ว่าไม่ไม่ค่อยเป็นมวยครับแต่ว่าชกแล้วมันสนุกอะครับอ้าวยกแข้งเหมือนจะไม่ขึ้นแต่ว่ายังเตะได้อยู่เอาสวนหมัดมาแข้งไป ช่วงปลายยกสามเอ้าหลุด หยกขาวขู่ไว้แข้งไป หมาไม่ให้ไม่ให้จับเอาแข้งขวาหลุดครับหลอดเพชร หยกขาวก็ เลือกเลือกเลือกขาก่อน เพราะว่าโดนขาซ้ายแล้วทำท่าแยงแยงครับ ขาซ้ายนี่ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหมดยกสามก็โอ้โหคู่นี้ ถ้ามวยแบบนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ คือความเป็นมวยอาจจะ มีไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าชกแล้ว มันเดายากครับว่าไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอ้าวยกสี่ ดูกันต่อครับ สถานการณ์ก็ยังอยู่ที่หยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับได้เปรียบอยู่ เดินเข้าหาครับมาโดนหมัดหมัดต้องระวังหมัดอุ้ยศอกศอกอีกเอาศอกอีก โอ้ยกนี้ยกนี้หมายเปิดมาก็โดนก่อนเลยครับหลอดเพชรเอาวงในวงในเขตแดนของหลอดเพชรตีได้ไหม แกตียังตียังไม่เจ็บอ่ะตียังไม่เน้นมันต้องต้องเน้นกว่านี้ครับจังหวะการตี ตีปอแปะปอแปะนี่หยกขาวแกไม่กลัวครับหมัดยังไม่โดนอุ้ยโดนขาสะดุ้งอีกวงในแทงเข่าได้สวยครับอ้าวแทงได้แล้วเอาละครับจับแล้วตีตีเอา วงในสวยกว่าโอ้โห กดมาแล้วมาแกเสียบ โอ้โหมวยแบบนี้นี่ เดาไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับใครจะอยู่ใครจะไปเจียนไปเจียนอยู่ยกสี่นะครับหยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรม กับหลอดเพชรสิงห์ป้องปราบครับ ร้อยยี่สิบสาม หลอดเพชรเอาหมัดต่อยได้มาแต่ว่าความแม่นยำนี่มันอยู่ที่หยกขาวครับมันเนื้อเนื้อเน้นเน้นเอาไม่ไหวแล้วครับโอ้โหทิ้งตัว แพ้น็อกไปเลยครับกรรมการยุติการชกครับ อ่าดื้อมาได้ต้องยกกว่าๆครับโดนชุดใหญ่แต่สุดท้ายนี่ยางระเบิดครับ อ่าต่อยหมัดต่อยไม่ถึง นี่ครับโอ้โหมันมันขาเขอมันยืนไม่อยู่แล้วแล้วก็โอ้ยมันเสียวครับไม่ไหวอะครับ ไปดีกว่าครับยกสี่ หยกขาวศิษย์เชฟบุญธรรมก็ชนะน็อกหลอดเพชร สิงห์ป้อมปราบนะครับยกที่สี่ มวยแบบนี้ก็ถือว่าสนุกนะครับ ก็ดูแล้ว มันเร้าใจดีอะครับไม่ต้องมาติดชึ่ง ไม่ต้องมา ดูชั้นดูเชิงอะไรกันเยอะครับเปิดมาก็ใส่กันเลย ไฮไลท์คู่สองวันนี้นะครับศึกชูเจริญ